Coming like a storm. I got my sword and my shield, victory in my bones. A warrior never kneels. 'Cause I'm a gladiator and a shaker, headed to the top, 'cause I'm a groundbreaker. I'm gonna fight 'cause that's what I'm made for. I'm a gladiator, a gladiator.
สวัสดีครับ อู spin nine ครับ คุณผู้ชมครับ ข้างๆผมนี้คือ MINI Electric Pacesetter Inspired by John Cooper Works นะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นรถคอนเซปต์ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มินิเนี่ยได้ทำขึ้นมาแล้วก็ถูกใช้ในรายการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกจริงๆ คันนี้สามารถวิ่งได้จริงนะครับ ที่สำคัญก็คือภายใต้ฝากระโปรงเนี่ยเป็นชุดมอเตอร์ไฟฟ้าเดียวกันกับ MINI Electric หรือว่า Mini Cooper SE ที่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปซื้อเป็นเจ้าของได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นชุดมอเตอร์เดียวกันเลย แล้วก็วิ่งได้จริง ๆ ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นมานะครับให้เป็นสัญลักษณ์ครับบ่งบอกว่าแบรนด์มินิเนี่ยเอาจริงเอาจังกับขุมพลังไฟฟ้านะครับ และหลังจากนี้นะครับทางมินิได้ประกาศแล้วว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยมินิจะเป็นแบรนด์ที่ใช้ขุมพลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือเขาจะไม่มีรถที่สามารถเติมน้ำมันได้เนี่ยมาจำหน่ายหลังจากปี สองพันสามสิบ แล้วนะครับ ดังนั้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็บ่งบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอย่าง MINI Electric ที่ตอนนี้เราสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เนี่ยมีความสามารถที่จะใช้งานในระดับ High Performance แบบนี้ได้ เรามาชมรายละเอียดเต็มๆของ MINI Electric Pacesetter Inspired by John Cooper Works คันนี้กันครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Plug-in Hybrid รุ่นใดก็ตาม ขอแนะนำ Smart อี วี Charger ยอดนิยม ยี่ห้อ Enel X ที่มียอดขายกว่า สองแสน เครื่องทั่วโลก สามารถต่อ Wi-Fi เข้ากับแอปในสมาร์ทโฟนของเราเพื่อสั่งการได้สะดวกมาก ๆ ตั้งแต่ดูสถานะการชาร์จแบบเรียลไทม์สั่ง Start Stop ได้ทันที ตั้งเวลาเริ่มชาร์จ หยุดชาร์จเพื่อประหยัดค่าไฟสำหรับคนใช้มิเตอร์แบบ ที โอ ยู และดูประวัติการชาร์จย้อนหลังได้ทั้งหมด Enel X Juice Box ชาร์จรถได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์สำหรับไฟ สาม เฟส หรือ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์สำหรับไฟ หนึ่ง เฟส สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at อี วี Mall มีส่วนลดเมื่อแจ้งโค้ด spin nine นะครับ และที่รถคันนี้มาอยู่ข้างๆผมตอนนี้ เพราะนี่คือการเผยโฉมครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนนะครับของเจ้า MINI Electric Pacesetter คันนี้นะครับ และคันนี้เนี่ยก็จะถูกจัดแสดงอยู่ที่บูธ Mini นะครับในงาน Thailand International Motor Expo ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากสัมผัสคันจริงเนี่ยก็สามารถไปสัมผัสได้ที่ Impact เมืองทองธานีนั่นเองครับผมขอเริ่มรายละเอียดจากด้านหน้าตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราไม่ได้บอกกันมาก่อนเนี่ยเห็นเฉพาะลุคด้านหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคันนี้เป็นรถมินิที่อยู่ในสนามแข่งนะครับที่แบบถูกออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับเพราะว่านี่เป็นการรวมตัวกันนะครับระหว่างทีมมินิดีไซน์นะครับนั่นก็คือทีมออกแบบของมินิเนี่ยร่วมกับทีมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport ครับพอเขาจับมือกันเนี่ยเขาก็บอกว่าทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport มีประสบการณ์นะครับในการที่จะทำรถที่อยู่ในสนามแข่งมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว ทางทีมมินิดีไซน์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมี John Cooper Works อยู่แล้วนะครับพอเอามารวมกันนะครับก็เลยได้ภาพอย่างที่เห็นนี้แหละครับแต่ว่า มีช่องดักอากาศเยอะแยะมากมายตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเครื่องยนต์อยู่ด้านในนะครับคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่า look กับ feel ที่เราเห็นออกมาเนี่ยให้ความรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเร็วแล้วก็แรงมากๆใช่ไหมครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ทางมินิใช้กับรถคันนี้เนี่ยเขาสามารถลดน้ำหนักจาก MINI Electric รุ่นที่เราขายกันอยู่ปกติเนี่ยลงไปได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับนั่นก็คือมีการใช้ชิ้นส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับมีการใช้ชิ้นส่วนนะครับที่ทำมาจากเครื่อง ทรี ดี Printer นะครับที่ทำมาจากโรงงานของมินิเองนะครับขยายนะครับให้คันนี้เป็นรถ Wide Track ที่แบบวิ่งในสนามได้แบบหล่อๆเท่ๆเลยนะครับพอน้ำหนักเบาลงนะครับถึงแม้ว่าจะใช้มอเตอร์เดิมมอเตอร์เดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้รถคันนี้ขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นกว่า MINI Electric ปกติเพราะว่าน้ำหนักมันเบาลงนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับดูลวดลายของล้อตรงนี้นะครับมีการสลับสีระหว่างสีดำกับสีส้มนะครับทางแบรนด์มินิเนี่ยใช้โทนสีเหลืองหรือว่าสีส้มเนี่ยเพื่อบ่งบอกการใช้พลังงานไฟฟ้าของตัวเองนะครับลายล้อที่เขาใช้เนี่ยใกล้เคียงกับล้อที่อยู่ใน John Cooper Works จี พี อย่างมากเลยนะครับแต่พอสลับสีแบบนี้เนี่ยก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นล้อ forged ขนาด สิบแปด นิ้วที่มีน้ำหนักเบาด้วยครับพูดถึงน้ำหนักเบาเนี่ยต้องตามมาดูตรงนี้เลยนะครับผมอยากให้เข้ามาดูใกล้ๆครับด้านในเนี่ยมีการลดน้ำหนักไปเยอะขนาดไหนนะครับถึงแม้ว่าขุมพลังที่ใช้เนี่ยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวกันก็ตามนะครับแต่ว่ามีการลดน้ำหนักลงแทบจะทุกส่วนดูในแผงประตูตรงนี้ครับตรงเนี้ยเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์มาปิดไว้เท่านั้นเองนะครับด้านในโปร่งๆครับมีการลดน้ำหนักหลายๆส่วนลงไปแต่ว่ากระจกเนี่ยยังทำงานด้วยระบบไฟฟ้าอยู่นะครับในขณะที่เบาะที่นั่งด้านในนะครับมีการเอาพวกวัสดุซับเสียงเอาพรมต่างๆเนี่ยที่มีน้ำหนักเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการบุหลังคาแต่อย่างใดครับเหลือแค่ที่นั่งที่เป็นน้ำหนักเบานะครับชุด Entertainment ตรงกลางเนี่ยถูกถอดออกเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้รถคันนี้เนี่ยเบาที่สุดครับเพื่อพิสูจน์ว่าพอขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่เราเห็นที่อยู่ในรถมินิคันเล็กๆเนี่ยครับมาเจอกับรถที่น้ำหนักเบาลงเนี่ยมันได้ performance ที่สูงขึ้นนะครับส่งสัญญาณบอกแล้วครับว่ารถไฟฟ้าของมินิในอนาคตเนี่ยสามารถทำให้แรงสะใจสมใจที่แฟนๆมินิอยากได้อย่างแน่นอนครับก่อนที่ผมจะเข้ามานั่งในตัวรถเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมมาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับของเบาะที่นั่งครับที่ดูเหมือนกับจะเป็นเนี่ยครับเป็นพรมเรซินสีส้มนะครับที่เอาไว้ลดน้ำหนักครับจะบอกว่าแต่ละชิ้นตรงนี้เนี่ยถูกพิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับโดยที่ใช้วัสดุเรซินที่มีความยืดหยุ่นครับตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์สองอย่างก็คือลดน้ำหนักนะครับกับให้ความสบายในขณะที่คนนั่งเนี่ยเวลานั่งอยู่กับเบาะที่มีการลดน้ำหนักลงไปเยอะๆแบบนี้ครับแต่รายละเอียดเขาไม่ละทิ้งเลยนะครับสังเกตว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังมีคำว่า Mini E Pacesetter นะครับที่ถูกพิมพ์จากเครื่องพิมพ์สามมิติอยู่กับตรงกลางเนี่ยมีคำว่า Recaro อยู่ด้วยนะครับที่เป็นเบาะ Recaro ครับในขณะที่ seat belt ก็เป็นแบบห้าจุดนะครับที่สำหรับใช้ในสนามแข่งได้ครับ พอเข้ามานั่งเนี่ยก็ได้รับรู้ถึงความดิบนะครับของเจ้า MINI Electric Pacesetter คันนี้ครับ มีการเอาพวกวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขับในสนามแข่งออกไปเกือบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าจอ Entertainment ตรงนี้นะครับ เอาไปเพื่อลดน้ำหนักจำนวนมหาศาลได้นะครับ เหลือแค่แอร์กับกระจกไฟฟ้า แล้วก็มีหน้าปัดนะครับบอกสถานะการขับขี่สถานะแบตเตอรี่เอาไว้เท่านั้นเองครับ แต่สังเกตว่าส่วนที่หลงเหลืออยู่เนี่ยก็ยังเป็น part เดียวกันกับที่ใช้ใน MINI Electric คันที่วางขายจริงอยู่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเกียร์ต่างๆ ตรงนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะมีสวิตช์ไฟนะครับที่เปิดพวกไฟวับแวมข้างนอกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณออกไปด้านนอกได้ เท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลืออื่นๆเนี่ยเหมือนกับรถ MINI Electric คันขายจริงเลยครับหันไปดูด้านหลังเนี่ยเบาะหลังไม่มีนะครับถอดออกทั้งหมดเลยเพื่อลดน้ำหนักนะครับทีนี้เราเห็นว่ามีการลดน้ำหนักลงหลากหลายส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น part ต่างๆนะครับแผงประตูนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ถอดจงถอดจอถอดเบาะหลังออกเนี่ยลดน้ำหนักไปได้ขนาดไหนครับมินิบอกว่าเขาลดน้ำหนักจากรถมินิปกติที่วางขายเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมนะครับแต่ว่าให้ performance ที่แรงขึ้นไม่น้อยเลยนะครับชุดมอเตอร์เดียวกันชุดมอเตอร์เดิมเลยนะครับตัววางขายเนี่ยศูนย์ถึงร้อยได้ เจ็ดจุดสาม วินาทีครับคันนี้ศูนย์ถึงร้อยได้ หกจุดเจ็ด วินาทีนะครับเร็วขึ้น ศูนย์จุดหก วินาทีก็ถือว่าไม่น้อยนะครับถ้าพูดถึงว่าเอาแค่ลดน้ำหนักลงอย่างเดียวเนี่ยแล้วทำให้ตัวรถเนี่ยมี performance มากขึ้นขนาดนี้ครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูกันใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า part ที่อยู่รอบด้านในตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับท้ายรถของ MINI Electric ที่วางขายอยู่ใน generation ปัจจุบันนี่แหละครับ มีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือจะมีสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ inspire มาจากทาง John Cooper Works จี พี นะครับ ด้านบนครับมีไฟนะครับที่สามารถส่งสัญญาณได้นะครับ อันนี้ตรงตามมาตรฐานนะครับที่เขาใช้เป็นรถ safety car มาก่อนนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าพอเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีท่อไอเสียอยู่ตรงกลางเหมือนกับรถมินิปกติแล้วนะครับเขาก็เอาตำแหน่งของท่อไอเสียที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมาเป็นไฟสัญญาณอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับกับเนี่ยครับเป็น diffuser ชิ้นใหญ่มากๆครับ part ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยทำมาจากเครื่องพิมพ์สามมิติเป็นส่วนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับขอบซุ้มล้อด้านข้างตรงนี้ก็ทำมาจากเครื่องพิมพ์สามมิติเช่นเดียวกันครับในขณะที่ชิ้นส่วนหลายๆชิ้นเนี่ยก็ถูกลดน้ำหนักลงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็ยังคงมีช่องเสียบชาร์จนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับรถ MINI Electric ที่เขาวางขายเนี่ยแหละครับนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับระหว่างพลังงานไฟฟ้ากับ John Cooper Works นะครับทางมินิเนี่ยส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะครับว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ High Performance แล้วก็มาอยู่ในซีรีส์ของ John Cooper Works ได้อย่างแน่นอนนะครับในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็น MINI John Cooper Works นะครับที่ใช้ขุมพลังไฟฟ้าที่ดิบแล้วก็โหดมากๆนะครับคันนี้เป็นตัวที่มาบอกสัญญาณกับเราตั้งแต่วันนี้ครับว่ามินิเนี่ยเอาจริงเอาจังอย่างมากอย่างแน่นอนนะครับใครที่อยากเจอตัวจริงนะครับของ MINI Electric Pacesetter คันนี้นะครับก็ไปแวะเวียนกันได้นะครับที่บูธมินินั่นเองนี่เป็นการเผยโฉมครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่งถึ สิบสอง ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนั่นเองครับ ส่วนใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับรถมินิพลังงานไฟฟ้าตอนนี้เขาก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับแถมยังได้รูปทรงมินิที่เท่ๆอีกด้วยนะครับก็สามารถไปสัมผัสคันจริงรวมถึงไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมมินิทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองครับผมอุ spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ